ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยก็มาเล่นเพลงตามคำขอนะครับ มีน้องๆขอเพลงน้ำหมูพงษ์เทพกระโดนชำนาญมาเพลงหนึ่ง ชื่อเพลงพลังใจนะครับ เพลงพลังใจ น่าจะอยู่ในชุดเจ้าสาวผีเสื้อ ลุงหนุ่ยก็ไม่เคยเล่นนะครับ เพลงนี้ นั่งแกะให้เมื่อวานนะครับ <coughs> ก็เพลงนี้นะแนะนำเพื่อนๆนะครับ คาด capo ที่ fret ที่สามก่อนเลยนะครับ capo fret สามนะฮะ แล้วก็แปลงคอร์ดเลย ปกติเขาใช้คีย์ E นะครับ เราก็แปลงคอร์ดเป็น C พอเราเอา capo คาด fret สามปุ๊บ เราจับคอร์ด C เนี่ย มันจะกลายเป็น E ทันทีเลยนะครับ จะกลายเป็น E นะ เพราะว่าดั้งเดิม C มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ C D E ตรงนี้เบสก็ตรงตัวพอดีนะครับ ลงตัว การทดเสียงด้วย capo มันทำให้เราเล่นง่ายนะครับ โดยเฉพาะเล่นพวกแนวโฟล์กเนี่ย เล่นคนเดียวเนี่ย เราต้องใช้ capo นะครับเพื่อนๆ เราไม่มีมือโซโล่ให้ เราต้องอ่าเล่นสายเปิดนะครับ <coughs> คอร์ด intro นะฮะ จะมีคอร์ดคอร์ดอ่าหลังจากแปลงแล้วนะ จะเป็นคอร์ด C C C G A minor G C นะครับ มี G C D minor G E minor C คอร์ดเยอะนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดู intro กันเล่นยังไงนะ ให้เพื่อนๆจับคอร์ด C และเอานิ้วก้อยกดสายที่หนึ่งด้วย ต้องได้ยินเสียงนี้ เป็นเสียงแรกนะครับ นี่คือ intro ของเพลงนี้ครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเล่น intro ในคอร์ดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ capo เพื่อนๆจะเล่น intro ในคอร์ดแทบจะไม่ได้เลยนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ผมจะแบ่ง intro เนี้ยเป็นสี่ อ่า สี่ step นะครับ เพื่อนๆดู step ที่หนึ่งก่อนนะ คือจับคอร์ด C เอานิ้วก้อยกดสายที่หนึ่งแล้วก็มาเล่นสายที่หนึ่งนะ อันนี้คือ step ที่หนึ่งให้สิ้นสุดตรงนี้ เอาใหม่ นี่จบแล้วนะครับ step หนึ่งพอ step ที่สองก็ นี่จบ step สองนะครับ step สามก็คือ step สาม step สี่ นะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วแบ่งเป็น step เนี่ยเพื่อให้เรา จำง่ายนะครับบางทีมันยาวเพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นชิน เดี๋ยวจะท้อนะครับเอาใหม่นะ step หนึ่ง จับคอร์ด C นิ้วก้อยกดสายหนึ่งเตรียมสไลด์มาห้านะครับ นี่ step หนึ่งนะครับ step สองลงมาเล่น A minor A minor กับ G C นะ คือ A minor G แล้วก็ C นะครับ step สาม G C D minor G C D minor เห็นแต่ลุงหนุ่ยจับ G แล้วสุดท้ายลง D minor ใช่ไหม C ไม่เห็นใช่ไหมอ่าโอเค นี่ G ใช่ไหมอ่าเบส G อยู่นี่ G A B C อยู่นี่ไง นะผมรูดมาตรงนี้ไง นี่ไงครับ C อยู่นี่ อันนี้คือจบ step สาม step สี่ก็อยู่ที่ D minor step สี่จะประกอบด้วยคอร์ดคอร์ด G E minor แล้วก็ C นะครับ เอาใหม่นะครับไล่หมดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ดังสายลมที่พัดผ่านลานป่า พาใบไม้พลัดถิ่น ดัง สายน้ำที่ไหลลินพัดพา นำดวงใจฉันมาไกลเธอ ความหวังดีที่เธอให้สังคม ฉันชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า ครับเพื่อนๆ นี้ก็เป็นตัวอย่างการเล่นเพลงพลังใจนะครับของน้าหมูก็เป็นเพลงที่ไพเราะครับไพเราะมากด้วย เล่นก็ง่ายนะครับ คอร์ดตรงเป๊ะเลย ดาวน์โหลดจาก ChordTab ใน Google นะครับ <coughs> แต่ประเด็นอยู่ที่เพื่อนๆต้องแปลงนะ แปลงจากคีย์ E เนี่ยให้มาเล่นให้มาเล่น C นะฮะ โดยใช้ capo คาด fret ที่สามนะครับ แล้วเพื่อนๆจะเกาหรือ intro อะไรมันง่ายนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆจะเล่นไม่ได้หรอกครับ ต้องมีคนโซโล่ให้นะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ <coughs> การเกาก็ปกตินะ เบสสามสองสามหนึ่ง สามสองสามเบส เบสสามสองสามหนึ่ง สามสองสามเบส หรือเบสสามสองสามหนึ่ง สองสามสองเบส เบสสามสองสามหนึ่ง สองสามสองเบส ปกติผมจะใช้แบบหลังนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ เกายังไงก็ได้ให้มันลงห้องของมันอย่าไปคล่อมนะครับ <coughs> การจังหวะเข้าร้องก็ไม่มีอะไรปกติ การร้องก็ง่ายนะครับ มันอาจจะ intro ยากไปหน่อย เพราะมันยาวแต่มันอยู่ในคอร์ดของมันตรงนะ step หนึ่ง C C G นะครับ ดูใหม่นะ intro ทวนให้ละรอบสุดท้ายนะครับ จับ C เอานิ้วก้อยกดสายที่หนึ่งไว้ นี่ step หนึ่ง step สอง A minor G C step สาม G C D minor step สี่อ่ามันจะคาอยู่ D minor แล้วก็ไป G E minor C นะครับ ดูลวดเลยนะ ดัง สายลมที่พัดผ่านลานป่า พาใบไม้พัดทิน ดังสายน้ำที่ไหลลินพัดพา นำดวงใจฉันมาไกลเธอ ความหวังดีที่เธอให้ สังคม ฉัน ชื่นชมเธอเสมอ เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฟันฝ่า ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการเล่นเพลงพลังใจของน้าหมูนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจไอเดียแล้วก็ชัดเจนนะครับในการเล่น intro หรือเกา หรือจังหวะเข้าร้องอะไรพวกนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆได้ลองฝึกซ้อมดูนะครับ จดจำเฉพาะส่วนที่ดีนะฮะเอาไปต่อยอดกัน ส่วนไหนที่ลุงหนุ่ยเล่นแล้วไม่ค่อย work เพื่อนๆก็ไม่ต้องจำไปนะครับ ก็ถ้าหวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงหนุ่ยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม